สวัสดีครับ ผม Chakkree ติยวงศ์สุวรรณแห่งช่อง Civil Engineering Studio สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะต่อจากคลิปที่แล้วก็คือเรียนการสร้าง Live Component นะครับด้วย Trimble Creator นะครับเอาละครับเรามาดูตัว Trimble Creator กันนะครับ ก็คือให้เราพิมพ์ไอตัว Title Bar ตรงนี้นะครับว่า creator จุด trimble จุด com นะครับพิมพ์ตามนี้เลย แล้วถ้าเราเข้ามาเสร็จแล้วมีล็อกอินก็ล็อกอินเข้ามาเลยนะครับพอล็อกอินเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเป็นบริเวณพื้นที่งานของเรานะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียนสร้างฐานรากนะครับ คราวนี้ต่อมานะครับ เรามาดูบริเวณโซนพื้นผิวมันนะครับ มันก็จะมีโซนอยู่สองหน้าต่างนะครับ บริเวณแรกนี้ก็จะเป็นบริเวณที่หนึ่งก็คือโซนนี้นะครับ โซนนี้บริเวณด้านบนตัวนี้จะถูกเรียกว่าเป็น ทรี ดี Viewer เอาไว้แสดงผลเจ้าตัวสามมิติที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งก็คือเป็นบริเวณที่เป็นตารางตารางตัวนี้นะครับ เราสามารถจัด Layout เป็นหลาย ๆ แบบได้ ตอนนี้ผมจัดเป็นแบบแนวนอนไปก่อนนะครับ โซนนี้จะเรียกว่าเป็น Graph Viewer เอาไว้เขียนโปรแกรมแล้วกันนะ ในภาษาของตัว Trimble นะครับ เขาจะเรียกว่าตรงนี้เป็นเจ้าตัว Graph Viewer เอาละครับสองโซนนี้เรามาเริ่มทำงานกันนะครับคราวนี้ก็กลับมาที่เจ้าตัวของ Trimble Creator กัน ผมก็เลื่อนเมาส์มาที่ด้านล่างนะครับ บริเวณโซนกราฟ เรียกเมาส์ขวาครับ มันจะมีเมนูปรากฏขึ้น เราก็เริ่ม Create Node กันนะครับ สร้าง node กันกดปุ๊บ มันจะมีให้เลือก แต่คราวนี้ผมจะพาไปเลือกจากเมนู ก็ขอสร้างเป็นตัว Geometry แล้วก็เลื่อนไปดูเมนูที่คำว่าสร้าง Create นะครับ แล้วก็สไลด์เมนูเข้ามา แล้วก็เจอคำว่า Rectangle ครับ ผมจะสร้างเจ้าตัวเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ ซึ่งต่อไปเดี๋ยวเราพิมพ์สี่เหลี่ยมเลยก็ได้ฮะ พอพิมพ์ปั๊บนะครับ มันจะปรากฏกล่องขึ้นมาตัวหนึ่งจะเรียกว่า node นะครับ ตัว node ตัวนี้ชื่อว่า rectangle แต่เราซูมเข้ามาใกล้ๆ มันจะมีรูปปากกาอยู่นะครับ ผมก็ขอปรับชื่อมันนะครับ คลิกปากกาแล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าตัดฐานรากนะ อันนี้เราจะร่างสร้างหน้าตัดฐานราก จะเห็นได้ว่าค่า default ของมันเนี่ยที่มันสร้างขึ้นมา มันจะเห็นเป็นเงาเงาฮะ ถ้าเราคลิกเป็นเขียวๆเนี่ย มันจะเป็นปรากฏอยู่ในช่อง ทรี ดี Viewer เนี่ย พอเราเลือกมันแล้วเป็นเขียวๆ มันจะปรากฏเป็นเงาจางๆ สีขาวๆนะครับ สังเกตนิดนึงนะฮะ จะเห็นเป็นเงาสีขาวๆ ถ้าใครสังเกตไม่เห็นต้องพยายามเพ่งนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้พอดีผม เดี๋ยวผมโกงมันนิดนึงกัน เดี๋ยวผมจะสร้าง node ชื่อว่า set color กันนะ set color อ่า สร้าง node ชื่อว่า set color ปั๊บ แล้วผมขอเปลี่ยน อ่า นี่เป็นสีดำอยู่แล้วฮะ ค่า default เป็นสีดำ เอาละ เรากลับมาดูที่ตัวสร้างฐานรากกันนะครับ อันนี้สร้างฐานรากแล้วนี้ถ้าเราเห็นว่าจะเป็นพื้นผิวสีดำ ถ้าผมไปทำการจิ้มตัวนี้ฮะ แล้วก็เลือกเป็นจาก polyline เปลี่ยนเป็นไอตัวหน้าตัดผิวเต็มก็คือเป็น mask นะครับ อันนี้เริ่มไม่ใช้งานละ ลบทิ้งไปเลยละ เรียกเมาส์ขวาแล้วก็ delete ทิ้งไป เอาละ delete ทิ้งไปเสร็จแล้วก็เลือกที่ตัว node หน้าตัดฐานราก เอาละครับ ตอนนี้ผมได้เจ้าตัวเป็น หน้าตัดเรียบร้อยนะครับ เหมือนเราคลิกลาก ซึ่งค่า default ของมันจะมีค่าความกว้างกับค่า length นะครับ length นี้จะวิ่งตามแกน x นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนพารามิเตอร์ตัวนี้จาก หนึ่งพัน ให้กลายเป็น สอง นะครับกด enter เห็นไหมครับ มันจะวิ่งตามแกน x ส่วนตัวล่างนะครับจะวิ่งตามแกน y นะครับวันนี้ผมเปลี่ยนเป็น สอง เมตรฮะ มันก็เปลี่ยนไป แต่ทีนี้ผมขอปรับเป็นลักษณะ หนึ่งพันคูณหนึ่งพัน ไปก่อนนะครับ อันนี้ หนึ่งพันคูณหนึ่งพัน ผมก็กะคร่าวๆไปก่อน นี้พอกะเสร็จนะครับ เท่ากับว่าเราได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเราจะดึงมันขึ้นไปเป็น mass ทำยังไงครับ เราก็มาจ่อใกล้ๆ node ทางฝั่งด้านขวา มันจะเกิดเป็นเงาเส้นทางขึ้นมาครับ เราก็ลากไอ้เจ้าตัว connector ตัวนี้ออกมา แล้วก็ปล่อยมือฮะ มันจะสร้าง create node อีกตัวหนึ่ง ซึ่ง node ตัวนี้นะครับ ผมจะเริ่มทำการอ่าเกี่ยวกับ geometry แต่ว่าผมจะเริ่มทำการจัดการมันฮะ ก็คือมาทำการปรับปรุงมันนะครับ ทีนี้เวลาเราปรับปรุงกันเนี่ย มันจะใช้ตัวคำสั่งก็คือเลื่อนนะครับ อันนี้เล่นมานานแล้วจำไม่ได้ พอดีผมพิมพ์เลือกเอาฮะไปดูในเว็บแล้วมันใช้คำว่าเป็นลักษณะของไอ้เลื่อน extrude นะครับ นี่ extrusion ขออภัยหาไม่เจอ อันนี้ถ้าหาไม่เจอนี่ผมจะใช้ เทคนิคก็คือพิมพ์หาเอาละกันนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้าหาเจอจะบอกตำแหน่ง ก็คือผมต้องการให้มันยืดออกมาก็คือ extrude mass นะครับเรียบร้อยครับ พอ extrude mass นะครับ ค่า default มันเนี่ยตั้งเอาไว้อยู่ที่ หนึ่ง ใช่ไหมครับ นี่เรามาดูนะครับ ตัว extrude mass ถ้าคลิกตัวตัวบริเวณจุดต่อทางด้านฝั่งซ้ายมันจะปรากฏค่า input นะครับ เห็นไหมครับว่า displacement ตัวนี้ distance ตัวนี้มันขึ้นไปดึงยืดขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งพัน ผมปรับเหลือแค่ สามร้อย นะครับ พอปรับเหลือ สามร้อย ก็จะเห็นได้ว่ามันจะปรับเป็นความหนาเพียงแค่ประมาณ สามร้อยมิลลิเมตรนะครับ เอาละครับ ก็ได้เป็นก้อนฐานรากของเราเรียบร้อยแล้วครับ แต่ตัวนี้จะเห็นได้ว่ามันก็จะอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ลูดขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวแทนของฐานรากเราได้ เห็นว่าเราทำหน้าตัดสี่เหลี่ยมตัวนี้ก่อน นี่สร้างสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ สร้างสี่เหลี่ยมแล้วหลังจากนั้นก็ทำการยืดมันขึ้นไปก็จะกลายเป็นก้อนแมสของเรานะครับ ทีนี้ถ้าผมต้องการทำต่อเพิ่มเติมก็คือผมทำเป็นตัวเสาตอหม้อที่เสาตอหม้อผมก็ทำคล้ายๆกัน ดังนั้นผมก็ทำการ Copy เลยแล้วกันนะ เลือกที่วัตถุไอตัวโหนดตัวชุดไอหน้าตัดฐานรากคลิกเมาส์ขวาแล้ว Copy ฮะ แล้วหลังจากนั้นมาเรียกเมาส์ขวาแล้วก็บอกว่าวางลงไปแปะลงไปเป็นเงาสีเขียววางแปะลงไปครับ พอวางแปะมันจะ Copy มาหมดเลยนะครับ นี้ผมซูมเข้ามาผมขอเปลี่ยนเป็นคำว่าหน้าตัด เสาแล้วกันนะครับ หน้าตัดเสานี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนั่นคือผมคงจะสร้างเป็นเจ้าตัวสี่เหลี่ยม ทีนี้เสานะครับผมจะตั้งเป็น สองร้อย ก่อนแล้วกัน ในวันนี้ผมจะพาตั้งตัวพารามิเตอร์ไปก่อนนะครับ แล้วในคลิปหน้าผมจะประกาศเป็นตัวแปรให้มันเปลี่ยนตัวเลขได้นะครับ เรียบร้อยเสร็จพอปั๊บนะฮะมันจะปรากฏเป็นลักษณะของขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ แต่พอเราเช็คกับ mass นะครับมันจะถูกทับกันงั้นตัวนี้ผมจะต้องปรับค่าตำแหน่งมันนิดนึงฮะ center ของมันนะครับจะต้องเลื่อนขึ้นไป center เนี่ยจะเป็นค่าพิกัดก็คืออ่อมันจะระบุตรงนี้ว่าเป็นพิกัด x y z สาม ตัวนะครับ สาม ตัวนี้จะเป็นพิกัด x y z ซึ่งผมจะทำการ shift มันขึ้นไปครับ เท่ากับ สามร้อย มิลนะครับเอาละครับผมก็ขอ shift ขึ้นไปสามร้อยมิลมันจะไปแปะอยู่เหนือผิวฐานรากพอดีเอาละครับจิ้มที่ mesh ดูเห็นไหมครับจะลอยขึ้นไปตรงนี้ครับมันจะลอยไปงั้นเวลาเราทำการเขียนวัตถุเนี่ยต้องพยายามจำตำแหน่ง mark ของมันให้ดีนะครับอ่าพอได้เสร็จนะครับผมก็จะ Copy การ Extrude ขึ้นไปนะครับก็คือกด Copy ปั๊บแล้วก็มากดตรงนี้ต่อแล้วก็ Paste ลงไปครับเรียกเมาส์ขวา Paste แต่ว่า Connector ตัวนี้เอาวางก่อนแต่ Connector นี้ผมไม่เอาเลือกไอ้เจ้าตัวเหลืองๆให้โดนเส้นลบทิ้งไปฮะกด Delete แล้วจ่อใหม่แล้วลากเชื่อมเข้าไปครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับ mesh ตัวนี้ผมจะดึงขึ้นไปเช่นอ่าผมคิดว่าถ้าอ่าเราเราเราจมไปเราก็อาจจะดึงขึ้นไปเช่นอันนี้ยังไม่กำหนดตัวเลขผมก็ลองเล่นๆไปก่อนแล้วกันฮะสักสามเมตรครึ่งแล้วกันนะครับสักสามเมตรครึ่งเดี๋ยวจะมีการ adjust อีกนิดนึงครับเวลาผมต้องการจมตำแหน่งฐานรากลงไปเท่ากับลบ z นะครับเดี๋ยวผมค่อย transform ลงไปตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าผมก็จะได้ไอ้เจ้าตัวนี้ลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาเป็นอีกแท่งหนึ่งนะครับเป็นแท่งของฐานรากเอาละครับเราสร้างสองอันแล้วทีนี้ทำไงให้สองชุดนี้มารวมกันฮะอยากให้สองชุดนี้มารวมกันเราก็ลากไอ้เจ้าตัว connector ครับจ่อมาก่อนขอโทษทีลาก connector จ่อมาแต่ผมวางไว้ประมาณแถวนี้ให้มันให้มันโค้งนิดนึงฮะอยากได้ node ตัวไหน node ตัวนี้ผมจะกรุ๊ปมันฮะ G R O U อ่าคำว่ากรุ๊ปฮะกรุ๊ปอ่าเรียบร้อยครับแล้วผมก็ลาก connector ตัวนี้เข้ามาให้มันต่อกันฮะปั๊บ อ่าเรียบร้อยครับนั้นจะเห็นว่าพอเรายกเลิกการเรียกก็จะไม่ปรากฏนะพอเรียกเสร็จนี่ปรากฏขึ้นมาแล้วครับจะได้แท่งตอหม้อกระถางรากสำหรับทำป้อมยามนะครับเรียบร้อยครับผมได้หนึ่งต้นแล้วครับทีนี้ผมได้หนึ่งต้นเสร็จทำยังไงต่อฮะผมอยากได้อีกต้นหนึ่งฮะถ้าอยากได้อีกต้นหนึ่งก็คือกดตัว node ตัวนี้ลากต่อมาแล้วปล่อยฮะแล้วก็พิมพ์คำว่า copy ฮะ node copy มันก็จะมีคำสั่ง node copy อ่าได้แล้วครับได้ node copy จิ้มนิดนึงแล้วก็บอกว่าตอนนี้หนึ่งชิ้นแล้วก็บอกว่าขอเปลี่ยนเป็นสองชิ้นนะ enter ปั๊บนี่พอสองชิ้นเสร็จจะเห็นว่ามัน copy สองชิ้นแต่มันอยู่ที่เดียวกันนะเราจะต้องบอกว่ามันจะต้องเลื่อนไปทางไหนเท่าไหร่ครับมันก็จะบอกตำแหน่งว่าจะถูกสั่งเลื่อนไปดังนั้นผมใช้เลื่อนไปตามแกน x แล้วกันนะครับไปทางเส้นแดงให้ขยับไปอีกประมาณสัก สี่พัน ฮะ สี่พัน มม ก็คือประมาณสี่เมตรนะครับอ่าขยับไปประมาณสี่เมตรมันก็จะ Copy อยากได้กี่ต้นก็ทำการ Copy ฮะดังนั้นวันนี้เราก็จะได้ node อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัว node ของการ Copy ออกมาครับพอ Copy เสร็จผมอยากจะได้คู่นี้แล้วก็ให้มัน Copy ไปอีกเป็นสี่ต้นนะครับผมก็จิ้มตรงไอตัว connector ลากออกมาครับเดี๋ยวต้องคลิกค้างครับคลิกค้างลากออกมาปล่อยมือปุ๊บแล้วก็พิมพ์คำว่า copy copy อีกทีหนึ่งครับนี่ copy ทีหนึ่งก็มาตั้งพารามิเตอร์ตรงนี้ฮะจิ้มตุ่มตรงนี้ขึ้นมาปั๊บแล้วก็บอกว่าขอสักสองชิ้นฮะไปทางไหนฮะให้ transform ไปทางนี้ไปทางเส้นเขียวแกน y ก็ สี่พัน นะครับกด enter เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ทำการสร้างเสาเข้ามาได้สี่ต้นเบื้องต้นแต่ยังไม่ได้มีตัวแปรอะไรนะครับก็คือ key เป็นค่า fix constant นะครับต่อมานะครับตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันเป็นสีขาวนะครับเราก็กดตรง connector แล้วลากยืดมันออกมานะครับแล้วก็ปล่อยมือแล้วก็พิมพ์คำว่า set นะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่า set color พอจิ้ม set color เสร็จอ่าค่า default เป็นสีดำเราก็ปรับแต่งนิดนึงเอาเป็นสีที่เราต้องการเช่นตอนนี้ก็สีชมพูแล้วกันฮะหวานดีอะไรประมาณนี้อ่าเรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นขบวนการของการสร้างฐานรากง่ายๆด้วยไอ้เจ้าตัวเสาสี่ต้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวิวดูกันนะอ่าเรียบร้อยกด F ฮะให้มันซูมฮะปึ๊บอ่าเรียบร้อยกดตรงนี้ก่อนกด F ตัวนี้มันไม่ยอมซูมไกลต้องซูมด้วยการกลิ้งลูกล้ออ่าเห็นไหมครับเราก็จะทำการสร้าง node แต่ตัวคราวนี้เรามาเช็คนะครับอ่าถ้าจิ้มที่ฐานราก node เห็นไหมนี่คือเป็นสี่เหลี่ยมฮะเราต้องใช้ node อะไรครับอันนี้ให้ใช้ node ชื่อว่า rectangular นะครับต่อมาตอนนี้คือเป็นการ extrude ครับมันก็จะป๊อปขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาตามความหนาฐานรากส่วนตัวนี้ก็เป็น rectangular เป็นของหน้าตัดเสาครับกำหนดขนาดหน้าตัดเสาสองร้อยคูณสองร้อยนะครับดู property มันนะสองร้อยคูณสองร้อยแล้วเราก็ปรับตัวนี้ให้มันชิปมาวางอยู่เหนือฐานรากครับเลื่อนขึ้นมาสามร้อยครับจูนตัวนี้แปดตัวนี้ต่อมาก็ทำการ extrude ขึ้นไปให้ตามความยาวเสาครับสักสามเมตรครึ่งนะหลังจากนั้นก็เอาสองตัวนี้ฮะที่ได้มากรุ๊ปรวมกันก็จะได้กลายเป็นเสากับฐานรากหนึ่งชุดหลังจากนั้นก็ทำการ Copy เข้ามาทางแกน x อ่าหนึ่งตัวแล้วก็ Copy ซ้ำทางแกน y ก็จะได้กลุ่มเสาขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็ติดสีเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นขบวนการของการพิจารณาเจ้าตัวเขาเรียกอะไรฮะสร้าง component สร้าง component นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ live เพราะผมยังไม่ประกาศตัวแปรนะครับทีนี้เราสร้างเสร็จเนี่ยก็ให้ทำการ save ครับนักศึกษากดตัวสีแดงตัวนี้ save ก่อนนะครับพอ save เสร็จเรียบร้อยนะครับมันจะทำให้เรากด view เป็นเจ้าตัว SketchUp ได้นะครับคราวนี้เราก็จะกด view ซึ่งตัว view ตัวนี้จะทำให้เราดาวน์โหลดไฟล์เป็น เอส เค พี ได้ตรงนี้นะครับพอเราเสร็จเรา Open in SketchUp กดจึ๊บนะครับเราก็ตอบโอเคแต่ถ้าไม่ save มันจะไม่มีปุ่มโอเคให้ฮะ ได้มาเสร็จนะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว SketchUp มันจะลิงก์ไปยังไอ้เจ้าตัว Asset ของเรานะครับ Asset ที่เราสร้างด้วย Trimble Creator แต่เดี๋ยวมันจะอยู่ในโหมดของ SketchUp แทนซึ่งโหมดตัวนี้มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดฮะอ่าเนี่ยมันพยายามเชื่อมเข้าซึ่งตัวนี้เราไม่ได้ประกาศตัวแปรไว้มันก็เลยเชื่อมไม่ติดนะครับมันจะวนนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันหาไอตัวพารามิเตอร์ไม่เจอครับมันวนตอนแรกผมก็งงว่ามันเป็นอะไรอ๋อมันไม่รู้จักพารามิเตอร์พอไม่รู้จักพารามิเตอร์อันนี้จะมึนๆนะมันจะงงๆปล่อยมันไปครับเพราะเรายังไม่ตั้งพารามิเตอร์นะครับอ่าเอาละครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการควบคุมเจ้าตัว Dynamic Component โดยการสร้างมันก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะเชื่อม ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมไอ้เจ้าตัว spacing ก็คือระยะทางแกน x คือระยะ A แล้วเดี๋ยวผมจะเพิ่มตัวแปรระยะ B ต่อไปนะครับอ่าแล้วเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงพออยู่ในโหมด SketchUp ตัวนี้เดี๋ยวต่อไปเราก็จะสามารถทำไงฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการดาวน์โหลดเจ้าตัว Live Component เราเนี่ยเอาไปแจกจ่ายหรือเอาไปใช้งานได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับขอเป็นท่อนแรกเดี๋ยวมันจะยาวเกินเจอกันต่อไปในคลิปหน้าสวัสดีครับ